เปิดภาพเต็มๆ ฟิตติ้ง ปิ่นอนงค์เวอร์ชั่นช่องสาม พระเอกมาดโหดไม่แพ้เวียร์ หลังมีกระแสข่าวออกมาวันก่อนว่าค่ายลูกของกันตนา โดยผู้จัดสตางค์ดิลดา จับผลงานละครสร้างชื่อของค่ายตัวเองอย่างปิ่นอนงค์ที่เคยทำป้อนช่องเจ็ด โดยนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยามาสร้างใหม่ป้อนให้ช่องสาม และวางตัวพรีม รนิดา รับบทเป็นปิ่นอนงค์ประกบคู่กับเต้ย พงศกร ร่วมด้วยโยเกิร์ต ณัฐฐชา โดยล่าสุดมีการปล่อยภาพฟิตติ้งละครออกมาให้ชมกันแล้ว โดยจากภาพนั้นแฟนๆหลายคนยกนิ้วให้กับมาดใหม่ของหนุ่มเต้ยที่เต็มไปด้วยหนวดเครารกรุงรัง โดยมาดโหดไม่แพ้หนุ่มเวียร์เวอร์ชั่นที่แล้วเลยทีเดียว แฟนๆช่องสามรอติดตามปิ่นอนงค์กันได้เร็วๆนี้จ้า